ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็พบกับผมทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ เหมือนเช่นเคยนะครับ ท่านจะติดตาม ผลงานทิดบ้วนบางประม้าได้ ก็ถ้าเผื่อทางคลิปเสียงเนี่ย ตอนเช้า 8 โมงเช้าทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า ก็รอบหนึ่ง 18 นาฬิกาทิดบ้วนชวนคุยยามเย็นรอบหนึ่งอันนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ และผมก็ไปรับปากกับแฟนๆรายการไว้ ว่า วันเสาร์วันอาทิตย์เนื่องจากว่ามีแฟนบ่นว่าเหงา ไม่มีเสียงจะฟัง ผมก็เลย จะจัดทำรายการที่ชื่อว่า ตามติดทิดบ้วน ชื่อรายการก็บอกแล้วนะว่าเราจะไม่เน้นไปเรื่องของเกษตรอย่างเดียว คืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่อง สบายๆอะไรเงี้ย ก็จะปล่อยคลิปเสียงออกมา ในวันเสาร์และ วันอาทิตย์ นะครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์ซึ่งคาดการณ์กันว่า เราก็ไม่ใช่คาดการณ์นะก็ตั้งใจไว้ว่าเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม นะฮะ2565 นี่แหละ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ คลิปเสียง แต่ว่าถ้าเผื่อท่านอยากจะ ดูหน้าค่าตากันด้วย นะครับก็วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ ท่านก็พบกันทาง Facebook แล้วก็ทีมงานก็จะลำลง YouTube ด้วย นะวันจันทร์วันศุกร์ก็ 1 ทุ่มครึ่งวันพุธก็ 1 ทุ่ม นะครับ อันนี้ก็ ทีแรกก็ตั้งใจทำแค่ครึ่งชั่วโมงแต่ว่าไปไปมาเราก็ทำชั่วโมงหนึ่งเลย นะในจันทร์พุธศุกร์นะ ส่วน ท่านที่ จะชมทางทีวี ท่านก็ติดตามชมในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตี 5:30 ถึง 6 โมงเช้า นะแต่จริงๆมันประมาณ25นาที อันนี้ก็ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30มีติ่งอยู่หน่อยก็คือว่า รายการ ที่ FM 100.5 นะ FM 100.5 อันนั้นก็ตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงวันอาทิตย์ นะอันนั้นก็ออกสดเหมือนกัน นะครับอ่ะท่านผู้ฟังครับ ทีนี้เวลาเราพูดคุยกันอย่างถ้าเผื่อท่านฟังเมื่อเช้านี้ ผมก็จะคุยเรื่อง การปลูกมะกรูดเป็นการค้า ท่านก็กรุณาไปฟังนะฮะ คลิปตอนเช้า ของวันที่ 28 นะ กุมภาพันธ์เนี่ยซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนเนี่ยนะ ก็ไปฟังดู ทีนี้ มันก็มีเทคนิค ที่บางทีเราจะรักษา ยอดจะเป็นมะนาวมะกรูด นะมันมักจะมีปัญหา ศัตรูพืชเนี่ยมารบกวนเสมอๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งแมลงศัตรู นะ แมลงศัตรูครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะปลูกมะกรูดก็ตามมะนาวก็ดี นะถ้าใบมันไม่สมบูรณ์เนี่ย มันจะไปทำให้มะนาวออกลูกมันก็ลำบาก นะหรือจะไป จะอยากจะปลูกมะกรูดตัดใบขายอ้าวก็ใบมันกุดใบมันแหว่งเอาไปสมดแล้วใบมันหงิกใบมันงออย่างนี้ มันก็ขายไม่ได้สินะแล้วก็เราก็จะต้องมีเทคนิค แล้วก็ให้ได้ ถ้าเป็นใบมะกรูดก็ต้องปลอดภัย จาก พิษตกค้างด้วย เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ เราก็ต้องมี วิธีการ ในการที่จะต้องฉีดพ่น นะครับ ก็คือ อย่างบางทีเขาก็ บอกว่า ตอนแรกเลยเนี่ยกวาดล้างสักทีหนึ่งก่อน หมายความว่า พอมันแตก ใบอ่อนออกมาผลิยอดใหม่ออกมายังมีขนาดเล็กๆเลย อ้าวฉีดพ่นซะ ครั้งหนึ่งเลย นะอันนี้เพื่อกำจัด ตัวเต็มวัย นะที่มันจะมาทำลายใบ แล้วก็จะมาแพร่พันธุ์มาวางไข่ พอวันที่4อันนี้ทีหน่อยนะ เอาซะครั้งที่2เพื่อกำจัด ตัวอ่อนของแมลง ที่มันเผลอไผลออกจากไข่มาได้ นะครับเราก็ กำจัดซะ เพื่อว่ามันวางไข่ไว้แล้วมันเพิ่งจะโผล่ออกมา แล้ววันที่7ก็อีกสักครั้งหนึ่ง นะเผื่อว่าหลงเหลืออยู่ อย่างนี้ก็ หมายความว่า3ครั้งน่าจะเกลี้ยง โดยที่ ถ้าเผื่อท่านกลัวมันจะดื้อ นะเราก็อาจจะใช้กลุ่มสารเคมีที่มันสลับกับเปลี่ยนกันไปอย่างนั้น อันนี้ก็เรียกว่า1 4 7ฉีดวันที่1วันที่4วันที่7บางคนบอก3วันครั้งเองเหรออันนี้ก็เผื่อไว้ แต่จริงๆถ้าคนเก่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ต้อง1 4 7หรอก นะเอาแค่ว่า7วันครั้ง2ครั้งก็พอเพียงแล้ว นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปดูว่า ไอ้การที่เราจะผลิต นะไม่ว่ามะนาวมะกรูดซึ่งเป็นพืชตระกูลเดียวกันเนี่ย นะครับ มันมี แมลง ศัตรู อะไรบ้าง นะมันมีแมลงศัตรูอะไรที่ สร้างปัญหากันอยู่บ้าง นะครับ ถ้าพวกกินใบ ก็จะมีหนอนแก้วส้ม นะ พวกที่ชอนชัย แล้วทำให้ใบมะกรูดใบมะนาวใบส้ม หงิกหงิกงองอ นะ ก็จะเป็น พวก หนอนชอนใบ นะครับหนอนชอนใบ นี่นะฮะ ผมก็ เน้นไปที่สองตัวนี้ก็อาจจะมี แมลงจำพวกเพลี้ยไฟด้วย เนี่ยครับ 2-3 ตัวเนี่ยจะเป็นหลัก นะเพราะว่าถ้าขืนปล่อยให้ไอ้หนอนแก้วส้ม มันระบาดนะฮะ มันจะสร้างปัญหาเยอะ นะฮะเยอะยังไงครับก็คือว่า มันกินโอ้วันน้องวันนี่ยอดกุดโกรนไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ท่านต้องทำความรู้จัก นะว่าหนอนแก้วส้ม ตอนแรก ที่ออกจากไข่ใหม่ๆ ตัวมันจะเป็นสีน้ำตาลนะ และไอ้ตรงหัวมันอะ จะมีพาดสีขาวๆ ดูเผินๆก็จะเหมือน ขี้นก นะดูเผินๆจะเหมือนขี้นก ท่านผู้ฟังครับ แต่ว่าพอที่มันเริ่ม ไประยะอื่นเนี่ย สีสันมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่มันจะเข้าดักแด้เนี่ยนะฮะโอ้ยตัวจะเขียว ใหญ่เลย นะครับบางทีตัวเกือบๆจะน้องๆนิ้วก้อยด้วยซ้ำ นะตัวเขียวตัวใหญ่ครับ แล้วก็กินจุขึ้นเรื่อยๆอ่ะไอตอนตัวเล็กๆนี่ก็การกินก็อาจจะยังไม่จุมาก นะเพราะฉะนั้นตัดไฟแต่ต้นลม เมื่อเห็นสำรวจตรวจสอบเริ่มพบเห็น นะครับรีบป้องกันกำจัดเลย นะครับอ้าวแล้วยอดเป็นไง ยอดมะกรูด ยอดมะนาวแตกใบออกมา หงิกหรือเปล่า ถ้าหงิกไปคลี่ดูสิ มันมีร่องรอยขาวๆเดินไปเดินมา <laughs> บางคนเรียกไอ้หนอนใบหวยไอ้หนอนใบหวย นั่นแหละครับคือหนอนชอนใบ เนี่ยนะหรือแม้กระทั่ง บางที มันไม่มีร่องรอยขาวๆนะแต่ใบมันดูจะ ไม่เจริญเติบโตสมบูรณ์นะจะมีเพลี้ยไฟมารบกวน อันนี้ก็เอา แอสเซนต์นี่แหละ นะฉีดพ่นป้องกันกำจัดไว้ นะครับ ก็จะช่วยทำให้ใบนั้นแตกออกมา ก็ไม่ถูกแมลงเนี่ยรบกวน นะครับ ทีนี้ดูซิ มันมีหลงเหลือมามั่งไหม บางทีก็ตามยอดตามอะไรจะเห็นเป็นคล้ายๆเหมือนผงแป้งขาวๆนะเป็นกลุ่มกลุ่มเกาะอยู่ตามใบอะมีไหม ถ้ามีนะ ถ้ามีก็จัดการซะ นะอันนี้เอา Pre-am เดี๋ยวนี้ Pre-am นี่ <laughs> ไม่ใช่เครื่องเสียงนะครับ เป็นชื่อ สารอินทรีย์ นะซึ่งเป็นเทคโนโลยีของอเมริกา นะครับเดี๋ยวนี้ ก็ บริษัทสายเกษตรเขาก็เอามาจำหน่าย นะครับแล้วก็ ป้องกันกำจัดแล้วก็ใช้ได้ทั้งในระบบ เกษตรที่เรียกว่าเกษตร อินทรีย์ก็ได้เกษตร GAP ก็ใช้ได้ อันนี้ก็เอาไว้ให้สำหรับแฟนรายการบางท่านที่หวาดกลัว เรื่องของ สารเคมี นะครับอันนี้ก็เป็นสารที่มาจากธรรมชาตินะครับใช้ป้องกันกำจัดได้ คราวนี้นอกเหนือจาก แมลงศัตรูที่ว่านี้แล้วเนี่ย เรื่องโรคก็สำคัญนะครับ เรื่องโรคก็สำคัญที่เราจะต้องป้องกัน อย่างโรคในส้ม พืชตระกูลส้ม สิ่งแรกก็ต้องกลัวโรครากเน่าโคนเน่า นั่นก็หมายความว่าอีตอนที่ท่านปลูก ท่านก็จะต้อง จัดระบบระบายน้ำให้ดี เพราะว่าถ้าน้ำขัง ดินชุ่มชุ่มช่ำช่ำแฉะแฉะ แล้วไปเจอดินมีเชื้อเข้าด้วย นะเชื้อไฟทอปธอราเนี่ย มันก็จะสร้างปัญหาแล้วก็ต้นถึงขนาดยืนต้นตายเลยนะ อันนี้ท่านก็ต้องป้องกันไว้ นะถ้าบางคนเขามีจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาเขาก็อาจจะมาคลุกเคล้ากับดินไว้ แต่บางคนบอกโอ้ยหายาก นะไม่อยากไปหา ไปร้านเคมีเกษตรนะเอาหาสารป้องกันกำจัด ไอ้ โรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอราเอาอย่างนี้เราก็ไปเอา สารที่ชื่อว่า อะโครแบต นะฮะอะโครแบต นะฮะ เอามาราดรดบริเวณโคนต้น หรือถ้าเริ่มสังเกตเห็นต้นมันรากเปื่อย นะโคนต้นเป็นเนี่ยอันนี้เอาเลยอะโครแบต นะส่วนโรคที่ เกิดขึ้นกับ มะนาวพืชตระกูลส้มเกือบทุกชนิดเลย ก็คือโรคที่เรียกว่าโรคแคนเคอร์ นะฮะโรคแคนเคอร์ นี่อันนี้ก็ จะเห็นเป็นตุ่มนูนสีน้ำตาลบนใบหลังใบต้องเป็นทั้งสองด้านนะ ถ้าเป็นด้านเดียวนั้น มันเป็นอีกโรคหนึ่งเขาเรียกโรคสแคป นะอันนั้นจะเกิดจากเชื้อรา นะครับเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปท่านไปดูครับ คนปลูกมะนาวมะกรูดหรือพืชตระกูลส้มเนี่ย นะบางทีไปเห็นต้นจะเป็นสีฟ้าๆเลยอันนี้เพราะว่าเขาจะฉีดพวกสาร copper นะครับเพราะฉะนั้นบริษัท สายเกษตรก็จะมี สารที่ชื่อว่า ไตรเบสบลู นะไตรเบสบลูอันนี้เราใช้ ในกรณีฉีดพ่นป้องกันกำจัด นะครับ ทีนี้ถ้ามันเกิดมาแล้ว ลองเอาแบคทรอลไปฉีดพ่นป้องกันกำจัดสินะแบคทรอล นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นโรคที่มักจะเกิดขึ้นกับส้มแล้วก็มะนาวเสมอๆนะครับทีนี้พูดเผื่อไปถึงแฟนรายการที่ปลูก มะนาว มักจะมีคนถามบอกว่า เอ๊ะทำไมมะนาว มันไม่ออกลูกเลย นะฮะอันนี้ก็จะบอกเทคนิคการที่จะให้มะนาวออกลูก ก็คือว่าเวลาเราปลูกมะนาวตอนแรกเนี่ยเราก็บำรุงต้นบำรุงใบ นะครับอาจจะใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูงหน่อย นะ20 10 10นะอาจใส่เข้าไป20 10 10หรือจะเป็นสูตรเสมอ มีเฟสติลอนคอมบิฉีดจนกระทั่งต้นใบมันงามสมบูรณ์ดี นะ คราวนี้เราก็ แกล้งมะนาวเลย แกล้งยังไง แกล้งโดยการที่ไม่ให้น้ำเลย งดน้ำเลยหยุดน้ำเลยครับ ใช้เวลากี่วันอันนี้กี่วันขึ้นอยู่กับดินของท่าน นะว่ามันจะระเหยน้ำหายไปได้เร็วเท่าไหร่ให้สังเกตดูที่ใบ ถ้าปล่อยไว้ จนกระทั่งใบเนี่ยนะมันมีอาการเรียกว่าใบห่อห่อเริ่มจะเหี่ยวแต่อย่าถึงขนาดให้ใบร่วงนะ ใบห่อห่อเนี่ย คราวนี้เราอัดน้ำเลย อัดน้ำหมายถึงว่าใส่น้ำเข้าไป เต็มที่เต็มกำลังเลยใบก็จะเริ่มแผ่ นะคลี่ตรง ออกมาใช่ไหมฮะ ตรงนี้แหละครับ อ พอมะนาวมันจะเริ่มผลิใบใหม่ ดอกมันจะออกมาด้วย นะมันจะพาเอาดอกออกมาด้วยเพราะฉะนั้นก่อนหน้าที่เราจะงดน้ำ นะถ้าเราเอาปุ๋ยสูตรตัวกลางสูง12 24 12หรือจะเป็นสูตรอะไรก็แล้วแต่ตัวกลางสูงก็แล้วกัน นะครับเพื่อเป็นการเร่งดอกด้วยเนี่ย มันก็จะช่วย ทำให้ มีการผลิดอกออกมาเยอะ นะผลิดอกออกมาเยอะเนี่ยอย่างถ้าเผื่อเราเอา ปุ๋ยเกล็ด นะปุ๋ยเกล็ดบาสโฟเรีย13 40 13เนี่ย อัดเข้าไปเลย นะครับอีตรงก่อนจะงดน้ำนะก่อนจะงดน้ำ อัดปุ๋ยเร่งดอก นะฮะ13 40 13บาสโฟเรีย ใส่เข้าไปก่อน อย่างเงี้ย ก็จะทำให้ ออกดอกมาเยอะ ไอตอนที่ผลิดอกเนี่ยมันจะผลิดอกออกมาเยอะแยะมากมาย นะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้ได้ดอกมาทีนี้พอตอนดอกออกมาเนี่ย นะครับให้ระวัง หนอนเจาะดอก นะครับหนอนเจาะดอกอันนี้บางคนเขาก็ป้องกันพวกเพลี้ยไฟไปด้วยบางทีเอาแอสเซนต์ซ้ำอีกที นะตอนที่เริ่มติดดอกใหม่ๆหรือจะสลับกับพวกไดคาโซน นะหรือจะมีคิวเทอร์ นะฉีดพ่นป้องกันกำจัดไว้ก็เลือกเอานะ พอติดลูก คราวนี้ ต้องระวังผิวพรรณแหละ ผิวพรรณ เป็นไงเพราะว่าเวลาเราจะขายมะนาวเนี่ย ผิวต้องสวย ผิวต้องเขียวเสมอกันทั้งลูก นะเวลาสุกก็เหลืองก็เหลืองพร้อมกัน นะครับแต่ถ้าเราไปเห็นว่าไอ้ที่ลูกมะนาว มันเป็นคราบ นะมันเป็นคราบเหมือนคราบน้ำตาเนี่ย นะเป็นสีออก น้ำตาลน้ำตาลหน่อยแต่ว่าไม่ใช่น้ำตาลเข้มนะสีน้ำตาลอ่อน ไอ้นี้แสดงว่าโดนเพลี้ยไฟ มารบกวนแล้ว นะแต่บางทีนอกจากเพลี้ยไฟ ก็อาจจะมีพวก ไรแดง นะพวกไรมารบกวนอันนี้ก็จะเป็นคราบเหมือนกัน แต่มักจะไม่ค่อยเป็น สะเก็ดนูนเล็กๆไม่ค่อยเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นปกติคนที่เขาปลูกมะนาวเนี่ย เขารู้ว่าช่วงนี้ถ้าจะป้องกันไอ้สองตัวนี้ เขาก็จะต้องเอา พวก แอสเซนต์มาฉีดพ่นป้องกันหรืออาจจะมี โทเทม นะมาฉีดพ่นป้องกันกำจัดไรศัตรูพืช อย่างนี้เป็นต้น นะครับ อันนี้ก็ใช้ในการป้องกัน นะ หรือบางคนก็เอากำมะถันผง คูมูรัส ก็ได้ นะครับอันนี้สำหรับพวกไรนะ ทีนี้ มันปัจจุบันเนี่ยถ้าคนปลูก มะนาวแล้วก็ปล่อยทรงพุ่มไว้ รก ทึบ นะ ลูกเป็นคราบ สีน้ำตาลเลยครับ สีน้ำตาลเข้มเลย อันนั้น ไม่ใช่เพลี้ยไฟ ไม่ใช่ไรศัตรูพืชแล้ว เป็นเชื้อรา ที่เขาเรียกว่า โรคราน้ำหมาก นะฮะ หรือภาษาฝรั่งใช้คำว่าโรคเมลาโนส เป็นเชื้อราครับ นี่ถ้าเป็นเชื้อราก็เอาเทรนนิว ป้องกันไว้ ทีนี้ไอ้เรื่องของการฉีดพ่นนี่ผมก็มีหน้าที่มาบอกว่าชนิดนู้นชนิดนี้ชนิดนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วเรา ต้องดูครับว่าไอ้ตอนเราปลูกไปแล้วเนี่ย มันมีศัตรูพืชชนิดไหนระบาด นะเราก็ว่ากันไปตามชนิดบางทีมันไม่ได้มาพร้อมกันหรอกแต่ที่บอกไว้เยอะๆแล้วก็พูดกันโดยรวมนั้นก็เพื่อให้ทุกท่านได้ตระเตรียมเอาไว้ ให้พร้อม นะครับนี่ นะทีนี้ก็แถมท้ายหน่อย มีคนบอกว่า ไอ้ปุ๋ยทาง ดินกับปุ๋ยทางใบเนี่ย มันเอามาแทนกันยังไง ก็ อย่าไปแทนครับ ปุ๋ยทางดินก็ใช้ทางดิน ปุ๋ยทางใบก็ใช้ทางใบ ปุ๋ยทางใบก็จะเป็นพวกปุ๋ยเกล็ดอย่างเช่น คุณจะใช้ปุ๋ยเกล็ด บาสโฟเรีย นะ อย่างเนี้ย หรือจะเป็นเฟติลอน นะธาตุอาหารเสริมอาหารรองอย่างนี้เราฉีดพ่นทางใบเราไม่ใส่ทางดิน แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ด นะถ้าเป็นปุ๋ยพีระมิด ถ้าเป็นปุ๋ยกระสอบ50กิโลเนี่ยนะ ก็จะมีสูตร20 10 10 20 20 0อันนี้กรณีไม่ต้องการโพแทสเซียมเลย นะแต่ถ้าอย่างพวก ธาตุอาหารตัวกลางต่ำก็อย่างสูตร13 10 20นะครับ หรือจะเป็น12 12 17นี่ นะถ้าเป็นปุ๋ยไนโตรฟอสกาก็ไปเลือกใช้ตามความต้องการของพืชในแต่ละระยะ เนี่ยนะแต่ทีนี้ปุ๋ยมันก็ไม่ได้มี เกรดเดียวนะมันก็มี อีกหลายหลายรูปหลายแบบซึ่ง มันมีรายละเอียดเยอะ นะครับงั้นพี่น้องครับเราก็ท่องไว้ให้เป็นคาถา แล้วไม่ใช่ท่องเฉยๆท่องแล้วต้องทำ คืออะไรฮะก็คือว่า มันจะต้อง ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นพื้นฐานปรับปรุงบำรุงดินให้ร่วนให้โปร่งให้ซุย แล้วก็ต้องตามด้วยปุ๋ยเคมี นะครับ ปุ๋ยเคมีก็ใช้ให้ถูกสูตรให้ถูกระยะเวลา นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวนี้ถ้าจะทำปุ๋ยชีวภาพไว้ใช้เองก็ได้นะครับ ท่านมีบ่อน้ำท่านก็เลี้ยงแหนแดงไว้ แล้วก็ตักแหนแดงเอามาใช้อันนี้ก็ได้ ไนโตรเจน ประมาณสัก6กิโลต่อไร่ นะครับนี่นะแหนแดงนะหรือท่านจะ ปลูกพืชตระกูลถั่วไถกลบ เนี่ยก็ได้เหมือนกัน ท่านฟังครับท่านฟังแล้วสงสัยตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้ ท่านฟังแล้ว มีปัญหา หรืออะไรก็เขียนจดหมายมาถามไถ่กันได้หรือท่านจะแนะนำเรื่องราวที่อยากให้ทิดบ้วนบางประมาได้มาพูดมาคุยก็ส่งจดหมาย ไปรษณียบัตร ที่ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140นะครับหรือท่านอาจจะใช้ ส่งไปอย่างรวดเร็วก็ตอนที่ผมออก Facebook นะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ ก็ได้ นะหรือบางคนก็จะ inbox ไว้แต่บางทีเจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้าไปเปิดก็จะล่าช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับรายการนี้ มีให้ท่านได้ฟังทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาลองไปฟังเรื่องเบาๆสบายๆทิดบ้วนบางประมามาเล่านู่นนี่นั่นให้ฟัง ก็ตามติดทิดบ้วน ในวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เป็นเรื่องของคลิปเสียงนะ มันมีหมดคลิปเสียงดูหน้าดูตาจันทร์พุธศุกร์ทาง Facebook ทาง YouTube ที่เอามาลงทาง YouTube นะแล้วก็ ทางโทรทัศน์ก็ 5:30 วันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ติดตามรับชมนะครับ ทางช่อง 9 MCOT SD หมายเลข 30 แล้วก็ช่วยกันบอกต่อๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งปวง นะว่าให้มา ฟังกันเยอะๆฟังแล้วอย่าลืมกดนิ้วโป้งให้หน่อยถ้าถูกใจนะถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่ก็เป็นรายการของเราที่มานำเสนอกับท่านในวันนี้นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์